ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo Z Edition เรื่องราวชีวิตของผู้ชายคนนี้ นอกจากต้องต่อสู้กับอุปสรรคทางร่างกายแล้ว ยังต้องบอบช้ำด้านจิตใจกับความรักที่เข้ามาในชีวิต
ตอนเกิดมาผมมีข้อผิดปกติสองจุดครับผม จุดแรกก็คือมีเนื้องอกที่กระดูกสันหลังต้องผ่าตัดผ่าตัดตั้งแต่เกิด แล้วก็อีกจุดหนึ่งเท้าผมจะบิดงอ จะใช้ข้างเท้าในการเดิน ผ่าตัดเสร็จต้องใส่เฝือกครับผมใส่เฝือกเป็นเวลานานแล้วเวลาอาบน้ำขาผมได้เกิดตกลงไปใน ถังน้ำมีการเน่าอยู่ในเฝือกครับผมแล้วทำให้ขาข้างข้างที่ตกลงไป มันจะลีบเล็กกว่าข้างซ้าย พอไปแกะเฝือกออกตามนัดหมอนัดมันมันเน่าแล้วครับตอนที่ผ่าตัดเนื้องอกที่ปลายกระดูกสันหลังทำให้ผมระบบขับถ่ายพิการต้องใส่แพมเพิร์สตั้งแต่เกิดครับขาก็จะทำให้ผมเดิน เดินไม่ปกติครับ เดินโยกไปโยกมา มันเหมือนคนขาไม่เท่ากันครับ
ยืนได้ด้วยลำแข้งตัวเองไม่ต้องพึ่งพาใคร
เรียนจนจบชั้นม สาม ครับผม แล้วก็แม่ไม่มีเงินที่จะส่งต่อ ก็เลยได้ไปเรียนที่ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานในตัวอำเภอครับ
คุณไปเรียนอะไรนะ
ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานประจำอำเภอครับผม
เรียนด้านไหนคะ
ช่างเชื่อมครับผม
ใช้ใช้เวลาเรียนเท่าไหร่
หกเดือนครับ ครับ
เอ๊ะแล้วที่บอกไปเรียนแล้วเขาส่งให้ไปเรียนจิวเวลรี่แทน
ใช่ครับอาจารย์อาจารย์ผู้สอนเห็นว่ามันหนักกับผมเกินไปครับผมบางอาจบางทีอาจจะมียกมีแบกมีหาม
ไม่เหมาะไม่เหมาะ
ใช่ครับแล้วขาผมไม่ดีก็เลยส่งไปเรียนที่จันทร์ก็คือติดต่อเพื่อนอาจารย์อีกทีหนึ่งที่จันทบุรี
ครับ
ก็ไปเรียนเจวเวลรี่ครับผม
โอ้
เป็นช่างจิวเวลรี่
เหรอ
ครับ
อย่างนี้ต้องพ่นไฟเป็นเหยียบพ่นไฟได้
ใช่ครับ
โอ้
ใช้กระป๋อใช้กระป๋อ
เป็นเป็นทางไหนพี่เป็นขึ้นรูปเป็นหรือเป็นหล่อเป็นอะไร ขึ้นรูปด้วยมือ
ครับผม
อ๋อเป็นแกะแกะแว็ก
ไม่ครับก็คือทำทั้งแกะแว็กแกะแว็กไม่ได้เรียนครับแกะแว็กทำเป็นจากเนื้อเงินเลยครับเอาเนื้อเงินมาขึ้นรูป
ไหม
ก็คือเอาพวกแบบ
ใหม่
ทำเจวเวลรี่ถูกไหมฮะกำลงกำไลสร้อยแหวนได้หมด
แหวนต้องทำได้
ได้หมด
ได้หมด
ครับ
แล้วตอนนั้นกำลังไปได้ดีเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็ทางเจ้าของโรงงานเขาทาบทามตัวไว้จะให้ไปนอกครับผม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เป็นตัวแทนประเทศไทย
ไอตอนไอตอนเนี้ยไอตอนไอตอนนี้มันทีหลังใช่ไหมคือตอนนี้มันมีแฟนมาแล้วกี่คน
ยังครับผมตอนนั้น
อ๋อยัง
สิบเก้าไอสิบแปดครับสิบแปด
ช่วงช่วงกำลัง
ก็คือสิบแปดสิบเก้าเนี่ยรุ่งเลยทำจิวเวลรี่เนี่ยนะ
เจ้าของร้านให้ไปแข่งระดับประเทศเลยนะ
ไปแข่งเหรอ
แสดงว่าพี่ต้องฝีมือดีมากเลยนะ
แข่งแข่งไอตอนนั้นจำได้ว่าเป็นเยอรมัน
โอ้เยอรมันเลย
ก็คือจะเป็นตัวแทนของประเทศไทย แต่ถ้าเราเราไปติดอันดับหนึ่งในสามกลับมา ก็ มีมีแบบว่าเงินเดือนขึ้นแน่นอน
สบายแล้ว
ใช่
ระดับนั้นสบายแล้ว
ครับ
คนแบบนี้จะมีมีสิ่งชดเชย
อืมจะมีอะไรพรสวรรค์บางอย่าง
ต้องเป็นคนตั้งใจอ่ะโอ้มันมันมัน
แต่เสร็จแล้ว
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
เออทำไมได้ไปไหม
ไม่ได้ไปครับ
เพราะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้คนที่เขามาขออาศัยห้องด้วยเขาไปฆ่าคนครับ
เฮ้ย
อ๋อเขาไปฆ่าคนเขาไม่ได้ฆ่าตัวตาย
ใช่ครับไปฆ่าคนตาย
ไปฆ่าคน
ตาย
คนที่เป็นรูเมทกับเราเหรอ
ครับผม
คนหัว
แล้วไง
เอ้า
ก็คือก็คือ
เอาแล้วยังไงอ่ะ
วันนั้นตำรวจก็มาเอาตัวผมไปเป็นพยานก็คือไปชี้ไปชี้จุดว่าอะไรอยู่ตรงไหนตรงไหนแต่ผมไม่ได้รู้เรื่องว่าเขาอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเขา
เราก็ไม่รู้ชี้อะไรก็ไม่รู้
แค่มา
แล้วเขาแค่มาใส่เขาคือใครอ่ะ
เขาเป็นเพื่อนเพื่อนในที่ทำงานครับแต่ไม่ได้สนิทกันเป็นการส่วนตัว
เพื่อนที่ทำงานที่ทำจิวเวลรี่ด้วยกันเนี่ย
ใช่ครับเหมือนมีคนแนะนำว่าผมอยู่คนเดียว
มาแชร์กัน
ไปหารค่าห้องกับกับกับผมสิอะไรประมาณนั้นนะครับ
อยู่กันนานไหมครับกว่าจะเกิดเหตุอ่ะ
ไม่น่าจะถึงเดือนมั้งครับ
โอ้ก็เพิ่งมาเองอ่ะ
เขาไปฆ่าใครรู้ไหม
มันเป็นเรื่องของคนอื่นนะครับที่เขาไปฆ่าเป็นเรื่องของเพื่อนเขาอีกทีหนึ่ง
เป็นเรื่องของคนอื่นด้วยดีนะเขาไม่ทำอะไรเราอ่ะ
แล้วเราไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ไม่ใช่หรอ
ใช่ครับแต่ตำรวจเอาไปแบบเหมือนเอาไปสอบสวนนะครับผมแล้วทีเนี้ยทางญาติทางเพื่อนของผู้ตายเขาเขาเห็นหน้าผมแค่คนเดียวส่วนไอ้คนฆ่าเขาไม่รู้ว่าเป็นใครผมก็กลัวว่าเขาจะคิดว่าผมอ่ะมีส่วนรู้เห็นด้วยผมก็เลยต้องหนีกลับบ้าน
เอ้า
อ้าวแล้วตำรวจก็ไม่ตามคุณเหรอ
ไม่ครับเพราะว่าผมตำรวจบอกว่าผมไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
ก็ใช่ก็เราบริสุทธิ์
เอาหนีทำไมอ่ะ
เพราะว่าผมก็พูดความจริงทั้งหมด
ไม่ตอนนั้นเราย้ายห้องเฉยๆได้ไหมย้ายห้องหรือย้ายที่อยู่ย้ายที่พักเฉยๆได้ไหม
ตอนนั้นเหมือนวัยรุ่นแล้วก็คิดไม่ทันด้วย
คิดไม่ทันเนอะเราแค่
เรากลัวด้วย
ว่าเราจะ
แล้วผมไม่เคยเจอเหตุการณ์
กลัว
กลัว
อ่ะก็กลัวด้วยแหละเด็กอะเนอะ
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบ
ก็เลยหนีกลับบ้านเลย
กลับบ้านดีกว่า
ก็เลยกระทบกับที่จะไปเยอรมันเลยเหรอ
ใช่ครับผม
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปเลย
อุ้ย
ละก็คือเหมือนออกจากงานเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แบบกลับบ้านเลยไปตั้งหลักก่อนเพราะเราตกใจด้วยเนาะ
จริงเรามาเลย
ครับ
ชีวิตเปลี่ยนเลย
เสียดายอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
กลับบ้านปุ๊บ
พอกลับบ้านอยู่บ้านไปสักระยะหนึ่งครับแล้วก็มีมีญาติที่ว่าอยู่ลาดพร้าวเขากลับมาเที่ยวบ้านเขาก็ชวนไปทำงานที่ที่ลาดพร้าวครับผม
ทำอะไร
ก็คือทำโรงงานนาฬิกาที่ว่าทำได้สิบห้าวันแล้วก็ได้ตัดขาเนี่ยครับก็คือช่วงอายุเนี่ยครับ
อ๋อทำอยู่ไม่กี่วันแล้วก็ตัดขาเลยเหรอ
ครับทำได้ประมาณสิบห้าวัน
แล้วก็ต้องไปตัด
ทีนี้ไปไปอยู่บ้านบ้านป้าครับผมไปอยู่บ้านป้าแล้วทีเนี้ยใต้ถุนบ้านเขาจะเป็นน้ำคำ
ครับ
แล้วฝนมันตกน้ำแล้วทางเดินเข้าห้องน้ำมันก็เป็นน้ำคำลอยขึ้นมา
อ๋อ
แล้วเท้าที่ผมเป็นแผลอยู่ก็ไปเหยียบลงน้ำแค่อุ้งมือครับก็
หมายถึงว่าตอนนั้นน่ะเราอ่ะไม่เห็นน้ำหรือว่าเรารู้อยู่แล้วหรือว่าเรายังไงฮะ
ผมว่าจะเห็นก็ไม่เชิงครับเพราะว่ามันมันน้ำแค่อุ้งมือครับเป็นมันมันลอย
แต่เท้าเรา
เราแค่ไปเหยียบหน่อยเดียว
ใช่ครับผม
เท้าเรามีแผล
เหยียบปุ๊บเราก็เด้งออกมาเลยถูกป่ะ
ครับเหยียบแล้วเราก็เดินผ่านไปเราเราไม่ได้แช่
โอเคแค่นั้นเอง
ครับผม
แล้วยังไงหลังจากนั้นเป็นแผล
ติดเชื้อเลย
แล้วก็ไข้ไข้ขึ้นสูงก็ช็อก
โอ้โห
ในกระแสเลือด
มันเป็นน้ำเน่า
ก็เชื้อโรคไงเต็มไปหมดเลยตรงนั้นน่ะแล้วแผลเราเข้าโดยตรงเลยอ่ะ
ครับ เขาทำงานอยู่เพื่อนแล้วเราเพื่อนขอมาอยู่ด้วยมาเล่นด้วยสักสี่ห้าวัน
มาเล่นด้วยสักสี่ห้าวัน
ครับผมรวบตึงเลย
รวบตึงไหม
ก็ยาวเลยครับ
ลูกหนี้ของเรายังมีเรื่องราวอีกเยอะนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับติดตามเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันแล้วกลับมาพบกันครับ ทีเด็ดลูกหนี้
โชคร้ายที่คุณช้างต้องเสียขาไปหนึ่งข้าง
อายุสิบเก้า ยี่สิบผมไป ทำงานที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่งที่ลาดพร้าวครับผมแต่ที่นี้ทำงานได้สิบห้าวัน เกิดแผลที่เท้าติดเชื้อก็เลยต้องมีการตัดขาออกครับผมเพื่อรักษาชีวิตไว้
ก็เลยต้องตัดขาเลยตอนนั้นเสร็จแล้วยังไงต่อหลังจากตัดขาเรียบร้อยแล้วเราไปทำอาชีพอะไรคะ
ขาเสร็จก็กลับไปพักฟื้นอยู่บ้าน สักระยะหนึ่งครับผม แล้วก็ ได้ใส่ขาเทียม ใส่ขาเทียมก็ออกหางานทำก็ไปงานที่ปราจีนนะครับ
ค่ะ
งานอะไรฮะ
งานโรงงานเหมือนเดิม
โรงงาน
โรงงานที่ว่าเป็นตาช่างครับ
ผมถามหน่อยไอการที่ไม่มีขาแล้วไปสมัครงานเนี่ยมันมีผลกระทบเยอะไหม
จะเป็นบางโรงงานครับ
ใช่ไหมมีใช่ไหม
แต่ ใช่ครับแต่บางโรงงานเขาก็ รับคนพิการเป็นกรณีพิเศษ
ใช่
เขามีนโยบายเลย
นโยบายต้องมีคนพิการ
แล้วทำไมไม่กลับไปทำพวกจิวเวลรี่อีกอะที่เราเคยทำลุ่งๆอะ
เริ่มต้นไม่ถูกว่าจะเริ่มต้นตรงไหน
หรอ
ครับผม
อุ้ยต้องมีฝีมือนะ
แล้วอย่างผมก็อยากทำแบบว่าอยากทำที่บ้านแล้วก็เอาลงเพจ
แต่ว่าแต่ว่าผมผมเคยมีประสบการณ์กับจิวเวลรี่คือจิวเวลรี่เนี่ยมันมันอุปกรณ์มันเงินสูงฮะมันใช้ทุนเยอะเหมือนกันในการที่จะแบบตัวเหยียบตัวไฟตัวพ่นตัวน้ำสารต่างๆอ่ะค่อนข้างใช้เงินเยอะ
แล้วไปเจอแฟนคนแรกได้ยังไงคะ
เจอทางแอปแอปหนึ่งครับผมเป็นแอปสมัยวัยรุ่นผมไม่แน่ใจว่าแอปอะไรมันนานแล้ว ครับก็คุยกันคุยกันแล้วก็คือเหมือนเขาแบบทะเลาะกับเพื่อน เขาทำงานอยู่เพื่อนแล้วเขาทะเลาะเพื่อนขอมาอยู่ด้วยมาเล่นด้วยสักสี่ห้าวัน
มาเล่นด้วย มาเล่นด้วยสักสี่ห้าวัน
ครับผมรวบตึงเลย
รวบตึงไหม
ก็ยาวเลยครับ
ไม่ธรรมดาไม่ใช่
มาเล่นด้วยตอนนั้นคือ
ใช่
เออ
มุกอะไรตอนนั้นอ่ะมาดูแมวเหรอ
มาดูแมวที่ห้องหนู
แล้วแล้วไป
ไม่เขาทะเลาะกับเพื่อนพอดีต้องการแบบ
ที่พักใจ
อ๋อที่คุยที่คุย
ขอไปอยู่ด้วยหน่อยไม่อยากเจอเพื่อนน่ะเงี้ยนะเออมาเล่นด้วยสักสี่ห้าวันทีนี้ยาวยาวนานเท่าไหร่
ก็ ประมาณเกือบปีอยู่ครับผม
เกือบปีแล้วเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็แอปเหมือนเดิมครับที่ทำทำให้เขาต้อง
อ๋อที่เขาไปไปหา
อ๋อเขาก็ไปเล่นแอปต่อไป
เขาก็ยังเล่นอยู่
ใช่ครับเขาก็ยังเล่นเล่นเหมือนเดิมแล้วเขาก็ไปหาผู้ชาย ผู้ชายคนอื่นคนแรกเขานัดเจอกันก็คือเป็นคนในละแวกที่ที่อยู่ แล้วก็เขาไปมีอะไรกันเสร็จเขาก็กลับมาผมก็ให้อภัยเขา
อุ้ยเหรอ
เพราะเป็นแฟนคนแรกผมก็ ถามว่ารักมันก็รักนะครับผมเพราะว่ารักแรกไอ้รักครั้งแรกการใช้ชีวิตครอบครัวครับ ทีนี้ อ่ะแล้ว
คือคือพี่ช้างกะจริงจังเลยใช่ไหม
ใช่ครับจริงจังเลยก็คือรอเก็บเงินเพื่อที่จะไปแต่งไปสู่ขอกันครับ
แล้วพี่ช้างรู้ได้ไงว่าแฟนเราไปแบบมีสัมพันธ์
จับได้ยังไง
ถ้าเขาบอกครับว่าเขาจะ
เขาบอกตรงเลยเหรอ
ใช่ครับ
ว่าเขาได้กันแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เขาขอไป
เอ้าแล้วเราก็ให้ไปเหรอ
ไม่ให้
ของง่ายๆ
ก็คือก็คือผมผมไม่ให้ไปแต่ก็ลังไว้อยู่ครับเขาก็ไป
แต่เขาก็ได้ขออนุญาตเราเงี้ยเหรอ
ก็คือจะขอ
วันนี้ขอไปคุยกับผู้ชาย
จริงๆก็ไม่เชิงขออนุญาตเราเหมือนแบบบอกอะเนาะว่า
ประมาณนั้นครับก็คือไปหาคนนี้นะ
แจ้งเพื่อทราบ
สาวสาวมีงานทำหรือเปล่าตอนที่มามานอนกับเรา
ตอนนั้นทำงานโรงงานเดียวกับผมครับ
อ๋อทำงานโรงงานเดียวกัน
ผมดึงเข้าครับ
อายุมากกว่าหรือน้อยกว่า
น้อยกว่าครับ
น้อยกว่าด้วยอ๋อสาวกำลังวัยรุ่นวัยรุ่น
อายุน้อยกว่าเจ็ดปี
ครับผม
แล้วเขาบอกว่าอ่ะขอไปเจอคนนู้นนะครับเขาหายไปนานไหมฮะ
หายไปวันเออวันหนึ่งคืน
หนึ่ง
คืนหนึ่งไปตอนตอนค่ำแล้วก็กลับมาสว่างครับ
แล้วเรายังไง
กลับมาหาพี่ช้างอีกเหรอ
ใช่ครับ
แล้วพี่ช้างว่าไง
เราทำใจได้เหรอ
ก็ให้โอกาสให้โอกาสเขาก็คือว่าไม่เป็นไรเริ่มต้นใหม่
ชอบเขามากสิ
มันมันแบบว่าคือ
ก็ไม่มีใคร
ครอบครัวแม่ผมก็เหมือนชอบเขาด้วยเพราะว่าเขาดูแลผมดีพ่อแม่ผมก็อยากให้มีคนดูแลลูกครับผมประมาณนั้น
แล้วเหตุผลอะไรที่เขามีไปคุยกับคนอื่นนะพี่ช้าง
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เขาก็คุยเล่นตามภาษาวัยรุ่นหรือเปล่า
ประมาณนั้นครับเพราะว่าเขายังเด็ก
เขาเด็กมาก
ใช่ใช่ดูเขาเด็กเนาะ
เออพี่ช้างตอนนั้นก็อายุเท่าไหร่คะยี่สิบยี่สิบยี่สิบเอ็ด
ประมาณยี่สิบห้า
อ๋อยี่สิบห้าแล้ว
เขาประมาณสิบแปด
เขาสิบแปดเอง
แล้วหลังจากวันนั้นไปอีกไหม
จากวันนั้นก็คือทะเลาะกันเขาก็โกหกว่าจะไปหาเพื่อนที่กรุงเทพแต่ทีนี้ผมก็บอกว่าไอ้เขาขอว่าขอเงินไปหาเพื่อนที่กรุงเทพผมก็ให้ค่ารถเขาไปแต่ความจริงแล้วเขาไปหาเพื่อนแค่วันเดียวส่วนสี่ห้าวันที่เหลือเขาไปหาแฟนเก่าเขาที่เคยคุยก่อนผม
แฟนเก่า
ครับ
โอ้โห
ก็คือไปไปไปอยู่กับแฟนเก่าอยู่ประมาณสี่ห้าวัน
อันนี้มารู้ตอนไหนฮะ
ก็รู้ตั้งแต่วันออกจากเพื่อนไปครับ
อ๋อเช็คที่เพื่อนเหรอ
ไม่ครับผมโทรไปเขาก็บอก
เขาบอกเลย
เขาบอกเลย
เออคนนี้เขาก็ดีนะเขาไม่โกหก
เขาทำอะไรเขาจะบอกครับ
เออเขาไม่โกหก
แล้วเราแล้วเราบอกเขาว่าไง
ก็
แล้วโอเคเหรอ
ก็ไม่โอเคครับ
บอกเลิกเลยไหม
ไม่ครับผมก็คือเขาคุยกันเขาบอกว่าเขาจะกลับเดี๋ยวก็กลับเดี๋ยวก็กลับอ่ะแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวเขาจะเขามีอะไรให้ดูนะเขาพูดอย่างเงี้ยในในหัวผมคิดขึ้นมาเลยว่าต้องเป็นรอยดูดที่คอแน่นอนเลย
ว้าย
แล้วมันก็จริง
เหรอ
จริงเหรอ
ครับ
กลับไปเดี๋ยวมีอะไรให้ดูนะ
ใช่
ในหัวพี่ช้างก็คือรอยดูดที่คอ
ครับ
แล้วตอนดูพี่รู้สึก
เราเห็นแล้วว่าไง
ก็ไม่ว่าอะไรก็บอกให้เลิกคุยกันเลิกได้ไหมเขาบอกว่าไม่เลิกไม่ได้ก็จะคุยก็ทะเลาะกันอีกทะเลาะกัน
ไม่แล้วพี่ช้างไม่เลิกเหรอ
ก็ทะเลาะกันครับวันวันวันนั้นที่มาคืนนั้นก็คือทะเลาะกันจนถึงเย็นของอีกวันหนึ่งเขาก็ไปหาผู้ชายอีกคนหนึ่ง
อีกคนละอันนี้อีกคนนึง
อันนี้คนที่สาม
เขาตรงใจจะปั่นเราหรือเปล่าหรือยังไง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตัวพี่เองอะตั้งแต่ที่แบบมีอะไรให้ดูแล้วให้ลอยมาดูอะแล้วตัวพี่เองไม่รู้สึกว่าแบบโอเคพอแล้วเลิกแล้วเหรอ
ใจมันก็อยากพอครับแต่ เขามาอยู่ตรงนี้ก็คือตอนช่วงนั้นก็คือยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลิกกันหรือจะอะไรเพราะว่ามันอยู่ในคาบเกี่ยวแค่วันเดียวครับก็คือยังยังไม่แบบว่าหลายวันใช่ประมาณนั้นนะครับ
คือแฟนพี่ช้างเนี่ยเขารู้ว่าพี่ช้างเนี่ยเลิกเขาไม่ได้
ใช่เขาก็เลยได้ใจแหละนะเขาก็แบบ
เพราะพี่ช้างรักเขามากเป็นผู้หญิงคนแรกด้วย
ลูกมือในกำไก่
ถูก
ลูกไก่ในกำมือลูกไก่ในกำมือ
ลูกไก่
จะบีบก็คายจะตายก็รอด
บีบก็คายจะบีบจะอะไร
ถูกแล้วเฮ้ย
และที่สำคัญคือเขาทำแบบนี้ให้พี่ช้างรับได้ว่าพี่รับแบบนี้ได้เขาก็เลยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่าพี่รับไม่ได้แล้วจะเลิกไปเขาเอง
อืมในที่สุดพี่ก็เลิกเองใช่ไหม
เขาโหดมากเขาใจร้ายมากนะที่ทำกับพี่แบบนี้
เขาหนีไปหาคนที่สามนี่ประมาณสิบกว่าวันมั้งฮะก็อยู่ไม่ได้ ก็ขอกลับมา ผมก็โอนเงินให้ค่ารถเขากลับมาแล้วบอกว่าโอกาสครั้งสุดท้ายแล้วนะครั้งต่อไปจะไม่ให้อีกแล้วนะ
มีครั้งที่สาม
ครับ
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเราส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กดสามสาม
ทีเด็ดลูกหนี้
แต่ว่าในที่สุดพี่ก็เลิก
ท้ายก็เลิก
ก็คือที่เขาหนีไปหาคนที่สามนี่ประมาณสิบกว่าวันมั้งฮะ ก็อยู่ไม่ได้ ก็ขอกลับมา ผมก็โอนเงินให้ค่ารถเขากลับมา
ครับ
แล้วบอกว่าโอกาสครั้งสุดท้ายแล้วนะครั้งต่อไปจะไม่ให้อีกแล้วนะ
มีครั้งที่สาม
ครับครั้งนี้คือครั้งสุดท้ายเพราะว่าผมให้โอกาสคนสามครั้ง
ใจดีสุดๆ
อ่าแล้วพอครั้งที่สามเสร็จแล้วไงต่อ
ครั้งที่สามเสร็จก็เล่นแอปอีกครับแล้วก็บอกว่าจะไปตลาดนัด
คนที่สี่
ครับขับรถไปหาผู้ชายจนดึกดื่นเที่ยงคืนก็ทีนี้ก็ทะเลาะกัน แล้วเขาก็ หนีไป หนีไปหาผู้ชายคนนั้น ประมาณสามวันแล้วทีเนี้ยคราวนี้ผมก็คือหมดรักแล้วหมดใจแล้วแต่เขาเอารถผมไป
อ๋อ
อ๋อรถรถของเรา
ครับก็พยายามพูดพูด ปลอบ อย่างนี้อย่างนี้พูดให้ให้เขาเพื่อที่จะเอารถกลับมา
อืม
พอเขารถกลับมาบอกอ่าท่านนี้คุณจะไปไหนก็ไปเขาก็รถกลับมาสามวัน
อ๋อ
ผิดหวังกับรักแรกสู่ความรักบทใหม่
ส่วนแฟนคนที่สองนี่ก็ก็คือคุยกันว่าให้ลองมาอยู่ด้วยกันก่อนพอผมได้ลงไปอยู่กับเขาถึงบ้านเหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคนแล้ว
คนที่สองนี่ Facebook ครับ
Facebook อ่าเจอ
Facebook ก็คุยกัน นานพอสมควรครับ
ก่อนจะได้เจอ
ครับผม
แล้วพอเจอเป็นไง
ก็เขาก็ผมก็ลงไอ้นั่งรถไฟไปรับเขา ถึงไอ้สงขลา
ครับ
ครับไอ้
สงขลา
ครับจังหวัดสงขลา
ไปทำอะไรที่นั่น
บ้านเขาอยู่นั่นครับบ้านเขาอยู่
รับไปจากบ้าน
เลยนะ
ครับก็นั่งรถไปรับเขา
มาหารับมาอยู่กับเรา
ครับมามาลองอยู่ด้วยกันก่อนว่าอยู่ได้ไหม
ได้ไหม
ก็อยู่เดือนเดือนแรก
เข้ากันได้ไหม
ก็เขาเป็นคนนิ่งๆเงียบๆเหมือนแบบดีครับ ในความที่ว่าดีเป็นคนเงียบๆ
แรกๆก็ดี
ใช่ครับ
สุภาพดี
ครับ
หลังๆมันเป็นยังไง
พอนั่งรถไฟกลับ กลับบ้านไปทีนี้ก็ตัดสินใจจะลงไปอยู่บ้านเขาเพราะว่าเขามีลูกอยู่ที่บ้านด้วยครับก็เลยกลับไปอยู่บ้านเขาไปอยู่เป็นเพื่อนเขา
สงขลาเหรอ
ใช่ครับ
เราจะกลับอยู่สงขลาเลย
ครับไปอยู่อำเภอจะนะ
แล้ว
พอตามไปปุ๊บเปลี่ยนเหรอ
ก็คือพอนั่งรถไฟไปถึงแค่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น เลยสุราษฎร์ไปนิดนึงครับ
อ่า
เปลี่ยนเลย
ผมพูดอะไรผิดหูเขาไม่รู้เขาตะคอกขึ้นมาผม
ตะคอกว่า
เขาพูดอะไรจำไม่ได้เหมือนกันครับแต่จำได้ว่า
จากที่ไม่เคยตะคอกเลย
ใช่ครับน้ำเสียงน้ำเสียงเปลี่ยนจากคนคนคนเดิมแล้วแล้วพอก้าวก้าวลงรถไฟเข้าถึงบ้านเขาแบบเขา จากคนเงียบๆทำไมเป็นคนดุ เป็นคนดุเป็นคนปากร้าย
เปลี่ยนซะอย่างนั้น
ใช่ครับผมก็ยังงงอยู่ ก็คือเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ
แล้วเราอ่ะ
ผมก็ยังแบบอ่ะอดทน
อยู่ไปนานเท่าไหร่
อยู่เกือบปีเหมือนกันครับ
เกือบปีเหรอให้เขาบังคับเนี่ย
ครับก็คือผมเป็นคนไอ้ขับรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างครับรับซื้อของเก่าพ่อแม่เขาจะเป็นร้านใหญ่รับซื้อผมก็ คือเราไม่ได้คิดว่าที่จะไปก่อลูกเขาหรือว่าจะไปเอาสมบัติอะไรก็คืออยากจะทำงานให้เขารู้ว่าเรามาอยู่เป็นเพื่อนลูกเขาเราไม่ได้ไปเอาสมบัติอะไร ครับผมก็ทำงานเอง ก็หาวิ่งหาซื้อของเก่า เอาเอาไป ขายให้แม่เขาอีกทีหนึ่งแม่เขาก็จะให้ราคาดีกว่าคนทั่วไปหน่อย
อ๋อ
แต่ว่าเขาก็เหมือนพูดจากับเราไม่ดีอะไรไม่ดีรู้สึกเราก็เลยรู้สึกว่าเออ
ใช่ครับ
งั้นก็
กดดันหลายๆทางครับผม
เออ
มันมันเป็นเหมือนไม่ใช่ความรักครับมันเป็นการกดขี่ข่มเหงกันมากกว่า
เอาเหรอ
โอเคเราก็เลยโอเคเลิกดีกว่าถ้างั้นก็
กลับบ้าน
กลับบ้าน
อยู่แบบไม่มีความสุข
ก็เลยบอกว่าถ้าถ้าอย่างนั้นขอกลับบ้านนะ
กลับบ้าน
คนที่สามคนที่สามนี่ดูแบบตั้งใจจะปักหลัก
คนที่สามนี่ก็คือเอาประสบการณ์ชีวิตทั้งหมด มามามาปรับ
ใช้กับ
เพื่อที่จะให้ให้ชีวิตคู่มันมันไปต่อจนจนวาระสุดท้ายของชีวิตได้
อืม
แต่ มันก็ ไปมาเล่นตลกกับเรื่องโรคภัยเนี่ยครับ
อืม
มันก็เลยทำให้เราคิดว่า ไอ เราไม่อยากจะรั้งเขา
คบกับคนที่สามได้นานเท่าไหร่ถึงเริ่มมีปัญหาเรื่องสุขภาพขึ้นมาคะ
สองปีกว่าครับผม
สองปีกว่า
ครับผม
ซึ่งระหว่างสองปีกว่านั้นก็คือดีทุกอย่างเราตั้งใจแล้วว่าคนนี้แหละที่เป็นคนสุดท้ายของเราของกันและกัน
ก็จะมีลำบากหน่อยทุกทุกลำบากหน่อยสุขบ้างแล้วก็ทนได้ครับผม
ก็สู้มาด้วยกัน
ใช่ครับ
อันนี้
ช้างเป็นอะไร
ลูกลูกติดใช่ไหมคะคนที่สาม
ใช่ครับมีลูกสองคนอีกคนหนึ่งอยู่กับแฟนเก่าเขาส่วนอีกคนคนเล็กเขาเอามามาอยู่ด้วยครับ
เรื่องราวชีวิตกำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่เวลาหมดลงเสียแล้วมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
คุณอยู่กับแฟนคนนี้คุณซื้อรถใช่ไหม
ใช่ครับ
ซื้อเพื่อ
เพราะว่าเด็กเขาติดแม่ครับผม แล้วทีนี้ฝนตกแดดออกอย่างเงี้ยเด็กมันตากฝนเขาผมก็แบบสงสารเด็กสงสารเขาแล้วเราเป็นหัวหน้าครอบครัวเราก็อยากแบบให้มันให้มันดีกว่านี้ประมาณนั้นนะครับพอเจอโรคไตเสร็จแม่ก็บอกให้กลับมาอยู่บ้านครับ
อ่ะคุณก็กลับไปอยู่บ้าน
แล้วกลับมาอยู่บ้านกับเขาด้วยครับ
อ๋อเขาก็มาด้วย
ใช่ครับผม
แล้วอยู่ด้วยกันนานแค่ไหนพี่ช้างตัดสินใจบอกว่าเอ้ยถ้าเขาไปเจอทางที่ดีกว่าก็ไปเถอะ
ประมาณสามเดือนได้มั้งครับ
สามเดือน
มีทะเลาะไหมครับก่อนไป
เขาก็ยังไม่ไปครับ
ไม่ไป
ยังอยู่
ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ที่บ้าน
ทุกวันนี้ก็อยู่
แต่อยู่แบบเป็นความสัมพันธ์แบบไหน
อดีตคนรักครับ
อดีตคนรัก